อืม อืมเครื่องสุดท้ายดูดิ เรียบร้อยเครื่องสุดท้ายอย่างเงี้ย ใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่นอึ๊บอึ๊บมา เรียบร้อยนะครับ <laughs> พายเรือเก็บสโหนกันดีกว่า ได้กับข้าวกินแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์
สนับสนุนโดยดวงเบ็ดบอยเบรคท้าย Fishing ต้องการใช้ด่วนโทร ศูนย์แปดหก สี่เก้าห้า สองศูนย์เจ็ดเก้า น้าบอยครับ
สวัสดีครับก็สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ เหมือนเดิมนะรถจอดอยู่ด้านหลังผมนะครับ ขนของขึ้นเรือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหมายเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปซ้ำหมายเดิมนะพอดีนะเขากลับนะครับ นะ ก็เวลานี้นะครับ หกโมงนะ ผมมาถึงนี่ก็หกโมงแล้วครับ โอ้ขนาดน้ำท่วมทางนะครับดูนะน้ำท่วมทางนะนักตกปลายัง ยังมีเฝ้าหมายอยู่อยู่นะครับแสดงว่า เมื่อวานที่ผมสอบถามนะครับ ก็เมื่อวานปลามันกินนะเนาะ อ่าที่ผมถามนะที่ผมเดินเข้าไปข้างใน เคยครับดูที่นะครับยังเหนื่อยอยู่เลยกับการขนของนะ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับวันนี้นะว่าจะมีแต้มมีตัวฝากนะนะที่เข้ามาดูคลิปนี้หรือเปล่าเดี๋ยวไปติดตามรับชมครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตพายเรือออกไปทางนู้นก่อนนะครับผมจะพาย นะครับตั้ง จี พี เอส ไปนู่นเลย โอเค สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบในกีฬาตกปลา พบกับผมครับบอยเบรกท้าย Fishing ตกปลานาๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็ก่อนอื่นครับผมต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่สนับสนุนผมช่วยซื้อผลิตภัณฑ์ของผมไม่ว่าจะเป็นเหยื่อก็ดี ดวงเบ็ดก็ดีแล้วก็โคตรวิ่งชิงสั้นก็ดีนะครับขอขอบคุณไว้ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับก็วันนี้นะครับเป็นเช้าวันเสาร์นะ ก็ได้อยู่ที่แม่น้ำคูซอยสามนะครับ ก็ ที่หลังแพนะครับนี่ครับแพ แพสีเขียว วันนี้ก็ลงเบ็ดทั้งหมดแปดคันนะครับชุดใหญ่เต็มเลยนะ ก็นี่นะ ก็ได้ลงหลังแพนะครับ ก็วันนี้นักตกปลาก็ เนื่องจากน้ำท่วมนะน้ำท่วมทางแล้วเขาอาจจะไม่ได้ค่อยเข้ามา หรือว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ก็ไม่รู้นะ ก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะมี แต้มหรือเปล่านะครับก็วันนี้ใช้ขนมปังนะ นี่นะ ขนมปังแล้วก็ เม็ดโฟมจิ๋วนะเม็ดโฟมกระปุกเดิม ใช้ตลอดปีแล้วก็ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ นี่นะ ขนมปัง ก็ดงเบ็ดก็จะเป็น ดงเบ็ดจะเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับดงเบ็ดที่ใช้ในวันนี้นะดงเบ็ด ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็เป็นตะกร้อวิ่งนะครับ เอ่อสำหรับ สายชิ่งก็จะ ปลากินชิ่งสั้นนะครับนะ แล้วก็ ไม่มีอะไรเหยื่อก็เหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะขึ้นเหยื่อ อ่าสี่โล สี่จุดห้า นะครับ อ่าสามร้อยบาทส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ นะ ก็ มาง่ายหน่อยผมเอาเรือมาขนของนะครับของทั้งหมดที่เอามา รายละเอียดก็มีประมาณนี้แหละนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าจะมีแต้มมีตัวหรือเปล่าก็ ท่านที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับก็ เอ่ออยากรู้อะไรก็ให้สอบถามแอดไลน์มาแล้วกันนะครับ ไลน์จะทิ้งไว้ที่คำอธิบายวิดีโอนะหรือว่าเพิ่มเติมวิดีโอนะครับนะ ก็วันนี้ผมตั้งใจว่าจะจะกลับ เย็นว่าจะอยู่วันหนึ่งนะครับ เอ่อพรุ่งนี้วันอาทิตย์อาจจะไปที่ประแสนะเพราะว่า นาเตี้ยชวนว่ายี่สกเข้านะครับก็เดี๋ยวมาดูกันก่อน ว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอดูน้องน้องบีนะครับว่าเขาเปลี่ยนกะหรือว่าเขาทำงานยังไงหรือว่าเขาอยากจะมาตกนะ ก็ เดี๋ยวดู ถ้าเขาไม่อยู่ก็ไม่ได้ไป กระแสนะครับเนาะ ก็คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปเดียวก็มาดูว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับวันนี้นะ อากาศก็ดูปลอดโปร่งดีนะครับ ที่ เอ่อที่อื่นเขาก็ว่าฝนตกนะก็ที่ เอ่อ ปลวกแดงระยองแม่น้ำคูซอยสาม ฝนไม่ตกนะครับดูครับแดดดีนะ นี่นะครับแดดดีนะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันต่อเลยครับเนาะหวังว่าวันนี้คงจะทำแต้มได้ มากกว่าคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วผมทำไปได้หกแต้มนะ เนาะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าจะได้เยอะได้น้อยเท่าไหร่ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับนะก็ ผู้ติดตามก็ สี่พัน ซับแล้วก็ ขอให้ครบ ห้าพัน ซับเร็วๆนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตาม ไปรับชมกันต่อเลยครับ มาแล้วนะตัวแรกนะ โอ้โห ต้องรอดอะดิ เอ้ย เอ้ย รอดไหมนะ โอ้ย มานะ แกตัวนะตัวที่ อ่าเรียบร้อย โอ้ เหยื่อยังเป็นก้อนอยู่เลยนะ เต็มปากนะครับ ศูนย์จุดห้า นะ โดนแล้วนะ เปลี่ยนเหยื่อถึงจะกินนะ โอ้ ทำไมสับไม่นั่นวะ ไม่น่าใช่ยัก เฮ้ย สับไม่ติดอ่ะ ก็เล็มเล็มคันนั้นมาดึงคันนี้ คอยดู เชื่อดีต้องซ้ำ
เบรก เบรกถ้าเบรกคนหวานนะเมื่อกี้นี่ได้ยินเสียงยาวๆเลยนะ
ผมบอกเดี๋ยวมันต้องซ้ำเห็นไหม
เห็นไหม เห็นไหม
เมื่อกี้หลุดตั้งสองตัวสามตัวแล้ว
ผมบอกว่าหลุดอีกนะ
มันไม่ดิ้นเนี่ย
ฮะ
ไม่ดิ้นอ่ะ
อยู่ป่าหน่อย อยู่ไหม บอกหน่อยจะได้เตือนที่ตา
มันไม่ มันไม่เคกก็ดิ
ฮะ
มันไม่เคก
อยู่เอ้า
เนี่ย มันไม่เคก เดี๋ยวเอาปลาก่อน
เฮ้ยพอผมนั่งเฝ้าทำไมไม่กินเมื่อกี้แอบวัดอยู่นะเนี่ย
อืม
ตักแม่ผมก็กินขาไปเก็บไปเร็วไปลงน้ำตักให้ปลาเร็ว
ไม่ไม่ไม่ มาถึงนี่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ของเคลียร์ไปแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ลงไปแล้วบอยลงไปอีกลงไปอีก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
ปลาหลุดนะ
ไม่ไม่อันนี้แหละ ถึงแล้วมันถึงแล้ว โอ้โหกว่าจะกิน กินต้องเออ
นี่ไซส์นี้ดึง
โอ้ยมันเล็มตั้งนานกว่าจะกินโอ้ อืมกินจนท้องจะแตกจนขนมปัง ออก ออก ไม่ออกอ่ะ กระตุกกระตุกมันไม่ออกอ่ะ
ตักที่รอบบ้าง
มันไม่ออกอ่ะถ้าออกอ่ะเอาแล้วนะออกออกหน่อยนึง ขึ้นนี่ ขึ้นขึ้นหรือออกหน่อยนึงก็ได้ มันถ้าเราสับไปแล้วมันเสียไง เกิดมันยังวนอยู่ตรงนั้นน่ะ เรียบร้อยตะเพียนแล้ว โอ้ปื๊ด
ฮะ
โอ้ยรอมันกดก็ดีแล้วเนาะ
เออ
เออ
นี่ไงก็บอกแล้วเป็น
อ้าว ต้องตึงอย่างนี้เนี่ยมันต้องตึงอย่างนี้
นกขยุมต่อเนื่องขนาดนั้นน่ะ
ต้องงึดมาแล้วมันต้องตึงเมื่อกี้มันปึ๊ดไปก่อน
น่ะพวกมันเรียกร้องหาเลยในกระชังอ่ะ
อ่า
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมผมเล่นเอง
เดี๋ยวลงตักให้
ไม่ไม่เดี๋ยวผมเล่นเอง
ฮะ
ผมเล่นเอง
อ๋อจะได้เข้ากล้อง
ใช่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  มันเป็นการถ่าย เฮ้ย เข้าป่าไปแล้วเฮ้ย เอ้า
ก็บอกเลย
มา
บอยล่อปลาไปกินไก่น่ะ
มา คราวนี้ต้องซ้อนแล้วนะคราวนี้ต้องซ้อนแล้วนะ
อ๋อให้ผมขึ้นกล้องเลยดิ
เออคราวนี้ต้องซ้อนแล้วนะ
ให้โม้ใส่กล้องไหม
ฮะ
ให้โม้ใส่กล้อง
เอาเอาเลย
ขวาหรือซ้ายขวาเนาะ มาแล้วครับวันนะ อยู่นะบอยครับ ของเร่งปลากินไวครับ ของอะไรนะ
โคตรเร่ง
ของโคตรเร่งฮะ
เดี๋ยว
กินสามตัวติดครับ แต่ปล่อยปลาไปหมดเลยครับ มายังมายัง
เอออึ๊บอึ๊บโอ้ยโอ้ย
นะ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 เรื่องล้างไว้นะล้างไว้
เอาแล้วแล้วร้อยแล้วร้อยแล้ว แค่นี้เองโอ้ย นะเมื่อกี้ก็ถ้าซ้อนก็
ได้แล้ว
นะ
ครับนี่เป็นตัวที่สามที่กินติดติดกันนะครับนะน้องบอยไม่ยอมให้ผมตักครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยเหยื่อยังเป็นก้อนอยู่เลยไหม เอ้ยรอดรอดรอด มาแล้วครับเอ่ออันนี้เป็นตัวที่สองนะพอดีเมื่อกี้ผมชาร์จแบตกล้องไว้นะครับนะ น้าน้อยบอกนะครับ เหยื่อไม่แตกแดกเฉยนะโอ้โหนี่ครับ หอยนุ่งตุ้งนางเลยนี่นะ ก็ ผมก็ยังตกอยู่นะครับก็เช้าวันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ นะก็เดี๋ยวมาสักบ่ายๆนะครับมาดูนะว่าวันนี้เราจะได้เท่าไหร่ณเวลานี้นะครับสองโมงครึ่งนะ สองโมงครึ่งนะครับผมทำแต้มไปได้แล้วสองนะครับรวม รวมตัวนี้ด้วยนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ประมาณสัก บ่ายสองบ่ายสามว่าจะกลับนะครับ เนาะ ก็ไหนๆเราก็ได้บูมเหยื่อไปตั้งแต่แรกแล้วเดี๋ยวมารับชมกันต่อเลยนะครับ โอเค ภาพบรรยากาศนะครับเวลานี้นะ น้อยอยู่ตรงนู้นนะครับนี่นะภาพบรรยากาศ
ดูนะครับ โอ้โห ศูนย์จุดห้า นะ ปลดยากมากเลย นี่นะ เข้าเต็มนะครับ สาเหตุที่ใช้ ศูนย์จุดห้า นะ เอ้ย ปลดยากมากเลยครับ เนื่องจากไม่มีครีมนะ ออกแล้ว นี่ครับ เหยื่อไม่แตกแดกเฉยจะเห็นอยู่นะใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะใช่ไหมเนาะ ตึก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  เตะเป็นลูกบอลอีกแหละ ปลาเลาะน้อยปลาเลาะน้อย ปลาเลาะน้อย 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 ยังไม่เต็มปากนะผมว่าเต็มไหม เดี๋ยว ลากเหยื่อหนีก่อน ไม่เต็มปาก ยังไม่เต็มปาก อยู่อยู่นะ ก้มนึบเลยโอ้โห ช่วยเหลือตัวเองรอบนี้
ใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่นอึ๊บอึ๊บมา อึ๊บ แอบตักแล้วไม่เรียกหรอ โอ้ย สายใหญ่อยู่นะ สายใหญ่อยู่นะ กด กดไหมนะ กดไหมนะ กดกด กดอยู่ครับ อยู่นะ กินระแวงมากเลยนะ ไปออกไปรับเขาหน่อย ขึ้นไหมนะ ขึ้นแล้ว ไม่ขึ้น ย่านี่ เรียบร้อย เฮ้ย ตัวคือเป็นสีจังสีวะ ไป ตัวมันปลาเผือกไง ที่ดีนะมองอยู่อะ โอ้ยดื้อแท้วะ โอ้ยแหวนน้อย พอจังหวะนี้ก็ต้องจัดครับหลับหลับตื่นตื่นอยู่จัดอย่างเดียว โดนแล้วนะ มาอีกแล้วนะ จะปิดแมตช์ก่อนกลับบ้านหรือเปล่านะครับ อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย อืม อืมเครื่องสุดท้ายดูดิ เรียบร้อยเครื่องสุดท้ายอย่างเงี้ย รอด เก็บแต้มได้ แต้มนี้นะ กด กดเต็มที่เลยนะ ก็เวลานี้นะครับนี่นะ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีนะก็เดี๋ยวส่งงานกันหน่อยครับ ไปเดี๋ยวเราไปเอาปลาขึ้นกันเลยดีกว่า เห็นไหมเอ่ยต้องเห็นนะ อือหือ โอ้ กล้องเปียกหมดละ เดี๋ยว เช็ดกล้องก่อน น่าจะถึงสิบหางนะตามจำนวนที่นับไว้ สิบหางพอดีนะครับ สามสี่ห้าหกสิบหางพอดีนะ นี่นะครับปลาทั้งหมดนะ สิบหางพอดีนะครับ ก็ รอบนี้นะครับผมมา ได้มีโอกาสนะครับได้เข้าซ้ำเป็นครั้งที่สองนะ ก็วันนี้นะครับก็ทำลายสถิติเที่ยวที่แล้วได้ไปหกเที่ยวนี้ได้ไปสิบนะครับ ก็คลิปนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมและเข้ามาหาผมในนะ เร็วๆนี้ครับ ก็ผมนะครับบอยเบคาย Fishing ลาไปก่อนครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ โอ้ คลิปนี้ทรมานทรมานมากแล้วครับ ฝนก็ตกนะดูดิ พายเรือไปฝนก็ตกนะโอ้คลิปนี้ทรหดสุดๆเลยครับ กลับไปนี่ต้อง อาบนงอาบน้ำนะ พักผ่อนให้เต็มที่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ผมบอยเบคท้าย Fishing สวัสดีครับ